ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็เลี้ยวได้ทีละเลน นะ เพราะว่ามันไม่มีไฟแดงนะมันเป็น ยูเทิร์น ยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวเข้า แถมแถมมีกรวยกั้นตรงนู้นอีกนะครับ กรวยกั้นเห็นไหม เวลาเลี้ยวออกก็เลี้ยวออกได้ทีละเลน เลี้ยวเข้าได้ทีละเลนเลี้ยวออกได้ที ทีละหนึ่งเลน นะครับ เนี่ย ก็รถในซอยจริงๆไม่ไม่ได้ติดนะแต่ว่าตอนนี้เรา กำลังข้าม ถนน ไปเร็วมากไม่ได้เพราะว่าเรา เราไม่ใช่ทางหลัก เนี่ยเจ็ดโมงครึ่ง อืม ไม่ติดเลยครับไม่ติดเลยขับได้ชิลมาก เนี่ย รถไม่ติดเลยโล่งจริงๆครับเจ็ดโมงครึ่ง ไม่รู้ว่าใครบอกว่าติดนะ มันมันติดยังไง อ่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปอีก